สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้เราได้พูดคุยกันแน่นอนนะครับก่อนจะแนะนำช่องทางการติดต่อสื่อสารขออนุญาตแนะนำวิทยากรประจำรายการเลยดีกว่าครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราช้ากันวันนี้เพราะว่าการจราจรของเรามีปัญหานิดหน่อยแถวนี้
ใช่ค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้คนก็มาดูฟงดูไฟอะไรกันด้วย
มาดูไฟด้วยแล้วก็วันที่สิบหกจะเป็นวันถวายพระเพลิงศพ
ด้วยนะครับก็เข้าช้าหน่อยนึงแต่มาตามสัญญาแน่นอนก่อนจะคุยกับอาจารย์นะครับขออนุญาตพูดถึงช่องทางการติดต่อสื่อสารของเราหน่อยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมชมสดทางช่อง
นะคะ
True Vision นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด และ สี่สิบแปด ครับหรือไปรับชมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซุปเปอร์ อี เอ็น ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับติดต่อสื่อสารกับเราสดๆครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ครับส่งเข้ามาหลังๆนี่เราไม่ได้บอกว่าท้ายรายการแล้วนะครับช่วงไหนเราว่างปั๊บเราตอบทันทีเลยนะครับ <laughs> หรือใครบอกว่าอ๋อบางทีชมย้อนหลังไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันสดๆไปที่ Facebook เลยครับ slash เสรีดราม่าเป็นภาษาไทยเลยก็เข้าไปได้สุดท้ายครับที่อยู่จะขึ้นหน้าจอครับใครที่สะดวกเขียนจดหมายมานะครับส่งจดหมายมาก็ได้นะครับซึ่งจดหมายฉบับใดนะครับได้รับการตอบออกอากาศเรามีของรางวัลให้ด้วยก่อนจะเข้ารายการอาจารย์ครับเมื่อ สองสาม วันก่อนท่านนายกท่านมีดำริว่า
ค่ะ
จะใส่อาชีพและรายได้ลงไปในบัตรประชาชน
อือหือ
ของคนไทยทั้งหมดเพื่อจะช่วยเรื่องการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินซึ่งเขาบอกว่าจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีมงานก็เลย เอาข้อข้อความนี้ไปใส่ในแฟนเพจของเราขอความคิดเห็นของบรรดาแฟนเพจเสรีดราม่า
อ่า เป็นไง
อ่านให้อาจารย์ฟังสองสามข้อเขาบอกว่าคนเราจะเอ่อจะมีคนโกหกมากกว่าครึ่งประเทศนั่นคือผลที่จะได้นะครับเอาพูดสั้นๆเรามีสิทธิ์จะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวไหม รายได้ขึ้นขึ้นลงลงต้องเปลี่ยนบัตรบ่อยแน่เลยเรา งานจิตอาสาไม่มีรายได้อาศัยของบริจาคประทังชีวิตคือส่วนใหญ่ก็ต่างๆนานาแต่หลายคนก็บอกเป็นเรื่องส่วนตัวครับอาจารย์
คือพี่เองก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
ครับ
อันที่หนึ่ง อาชีพคนเราเปลี่ยนได้
ครับ
ถูกไหมคะ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเราทำอาชีพกอไก่อยู่
ครับ
แล้วก็เราไม่ได้พึงใจกับอาชีพนั้นเท่าไหร่นักแต่บังเอิญเราได้งานตรงนั้น
ครับ
แล้ววันที่เรารองานนะเหมือนอย่างบางคนเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทแต่จริงๆตั้งใจจะเป็นแอร์แต่ยังสอบไม่ได้แต่อีกสองปีสอบได้ต้องเปลี่ยนไหม
อ่า ต้องเปลี่ยนสิเพราะว่าต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนบัตรประชาชนกันเรื่อยๆ
อ่า บางคนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่แต่ตอนนี้เงินเดือนน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นเอกชนเข้ามาจ้างขอลาออก
ต้องเปลี่ยนบัตรประชาชนอีก
อ่าโอเคนั่นนะอันนี้ในเรื่องอาชีพ
ครับ
ส่วนรายได้เนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนทุกปีเลยนะ
ใช่เพราะรายได้มันคงจะมีการ
เพราะเงินเดือนมันขึ้นทุกปีไง
ทุกปี
อ่า แล้วถามว่ารายได้เนี่ยคนกล้าบอกไหมนะคะพี่ขอยืนยันว่าไม่กล้า เพราะพี่เคยทำรายการมานะคะเวลาเราเชิญแขกเหรื่ออย่างเช่นคนขายลูกชิ้น
ครับ
ซึ่งมีสาขาเยอะแยะพี่ถามได้ได้ประมาณเท่าไหร่เขาก็อ้อมแอม
ก็จะอึกอักอึกอักหน่อยอืม
เขาไม่อยากบอกค่ะนะคะ หรือคนที่ทำนู่นทำนี่พี่บอกว่าถามจริงๆว่าค่าตัวประมาณเท่าไหร่เขาก็ไม่อยากบอก
เขาไม่อยากบอก
นะคะนอกจากนั้นประสบการณ์จากการทำวิจัย
ครับ
นะคะเรื่องรายได้เซนซิทีฟมากอย่าว่าแต่รายได้เลยนะครับแม้แต่ถ้าเราต้องการอยากจะบอกว่าเขาเป็น ผู้ซึ่งมีฐานะทางเศรษฐกิจระดับ A B C หรือ D เนี่ยนะคะเราจะถามทั้งรายได้แล้วก็ถามทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถยนต์นะคะที่บ้านมีรถยนต์กี่คันคะที่บ้านติดแอร์กี่ห้องคะที่บ้านมีทีวีกี่เครื่องคะเขายังไม่ตอบเพราะเขากลัวคนมาปล้น
ครับ อา อืม เนาะ บางทีพอไปบอกในบัตรประชาชนเนี่ยมันเหมือนแบบ
อืม
มันก็เอาความส่วนตัวของเรามาแบออกไปในสังคมหมดเลยอาจารย์
ค่ะ คือบางคนที่ทำหรูแต่รายได้น้อยก็คงอาย
อายเขิน เขิน
แต่คนที่มีรายได้เยอะแล้วก็เสียภาษีไม่ตรงตามรายได้ก็คงไม่อยากบอก
อา
หรือคนที่เกรงว่า มีรายได้เยอะแล้วก็ไม่ปลอดภัย
ครับ
นะเพราะอย่างที่บ้านพี่เนี่ยเราจะคุยกันอยู่เสมอว่าคนใช้ที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย ตราบใดที่เรายังไม่เปิดตู้เซฟให้เขาเห็นว่าเรามีอะไร
ครับ
ตราบใดที่เราไม่นั่งนับเงินนับทองที่เราได้มามีอะไรเขาก็อาจจะซื่อสัตย์ต่อไป แต่ทันทีที่เราให้เขาเห็นของในตู้เซฟ
ครับ
หรือเรานั่งนับเงินแสนให้เขาดูเนี่ยเราก็ไม่รู้จิตใจเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่บ้านเราจะระมัดระวังนะครับเปิดตู้เซฟเอาเข้าของเงินทองอะไรออกมาเนี่ยเราจะไม่ให้ใครเห็น
เนาะ
เวลาที่เราได้สตังค์มาเยอะๆสมมติได้ค่าตัวมาเป็นอะไรต่างๆเราจะนั่งนับเพื่อเก็บเนี่ยเราจะนั่งนับในห้องที่ปิดประตู
เนาะไม่ให้ใครเห็นเงินของเรา
ไม่ไม่เป็นการยั่วใจคน
ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนบางคนอาจจะไม่เคยคิดทำร้ายอะไรเราแต่พอรู้ว่าเรามีรายได้แบบนั้นเราก็ไม่แน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เนาะ นี่คือความคิดเห็นของอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปแสดงความคิดเห็นได้ในแฟนเพจนะครับ เสรีดราม่า ซึ่งตอนนี้ทีมงานได้ส่งเรื่องนี้ไว้ที่แฟนเพจนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะรวบรวมเอามาดูกันว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นแฟนเพจเราเนี่ยเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะอะไรยังไงนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไปที่ประเด็นดราม่าประจำสัปดาห์ที่ทีมงานเตรียมมาดีกว่าครับ เชิญเลยครับ
คลิปคนเดือด ปล่อยคลิปพนักงานสายการบินด่าหยาบหวิดทำร้ายลูกค้า ชาวเน็ตปกป้องเชื่อโดนรังแกก่อน ด่าสนั่นข้าราชการปล่อยหมัดด่ากราดวัยรุ่นซ่า หลังขับรถปาดซ้ายแซงขวาหวิดเสยสิบล้อดราม่าบี้เดอะสกาไม่ให้เกียรติทิฟฟานี่ เป็นเรื่องบี้เดอะสกาคนดังออนไลน์ขอโทษติ่งเกาหลีหลังโดนจวกเละมารยาททรามเหตุกอดทิฟฟานี่โซนอชิแดกลางเวที ภัยคนเมืองแท็กซี่หื่นคุยลามกใส่ผู้โดยสาร สาวมหิดลผวาแจ้งจับแท็กซี่ลามกในตำนานกรมขนส่งทางบกปรับ หนึ่งพัน โทษฐานหื่นใส่นักศึกษา วัยรุ่นเมืองกาญจนบุรีอ้างเป็นแก๊งชุบโจรผู้ต้องหาคลิปรุมสกรามอริดับ หนึ่งในหกผู้ต้องหาวัยรุ่นเหี้ยมอัปเดต status เย้ยกฎหมายอ้างมีแบ็กดีประกาศกบดานพม่าลั่นสู้ตายไม่ยอมโดนจับขอเป็นตำนานเยี่ยงแดงใบเล่ สอทุจริตไม่โปร่งใสแบบนี้ต้องประท้วง สังคมยุคใหม่ไม่โปร่งใสต้องตรวจสอบนักเรียนวัดบวรรวมตัวถือป้ายขับไล่ผู้อำนวยการคนใหม่หลังหลักฐานทุจริตค่าเทอมนักเรียนโผล่
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวดราม่าที่เราเตรียมมาให้อาจารย์จะพูดคุยกันนะครับมาเริ่มเรื่องแรกดีกว่าครับอาจารย์ครับเรื่องเกี่ยวกับพนักงานสนามบินเดือดครับก็เป็น Facebook นะครับของคุณนุชซี่ทองสุขนะครับเขาบอกว่าเขาโพสต์คลิปความยาวประมาณสิบวินาทีเองเป็นคลิปสั้นๆโดยลงในเพจดังเพจหนึ่งอ้างว่าขณะที่กำลังถูกพนักงานเข็นรถเข็นของสนามบินดอนเมืองด่าหยาบคายเนื่องจากปล่อยให้รอนานโดยเล่าว่าเพื่อนของตัวของเขาเนี่ยกระเป๋าซิปกระเป๋าหลุดพนักงานก็เข้ามาต่อว่านะครับแล้วบอกให้ออกไปไกลๆจากรถเข็นทั้งที่เวลาไม่ถึงห้านาทีแม้จะเป็นการกีดขวางก็ตามแต่ก็ถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็พุ่งเข้ามาทำร้ายแล้วก็ได้ ได้กลิ่นจากตัวอาเดี๋ยวเราปอดให้ดูกันนิดนึงครับสิบวินาทีเชิญครับ เนี่ยครับเป็นเป็นประมาณนี้อาจารย์แล้วตอนนี้พอโพสต์เนื่องจากโพสต์แค่สิบวิเท่านั้นเนี่ยครับแทนที่เจ้าของกระทู้เนี่ยจะได้รับความเห็นใจเขาบอกว่าคนกลับไม่เชื่อเพราะบอกว่าคลิปมันสั้นเกินไปและเชื่อว่าเจ้าของคลิปน่าจะมีพฤติกรรมใช่ย่อยไม่เช่นนั้นพนักงานคนดังกล่าวจะไม่เดือดขนาดนี้อาจารย์อ่ะก็ถามเรื่องนี้เวลาโพสต์คลิปเดี๋ยวนี้มันบ่อยโพสต์คลิปตัดต่อคนจะชอบจับได้แล้วอาจารย์อาจารย์ว่ายังไงเรื่องนี้
ก็คือ <coughs> การโพสต์เนี่ยเราต้องดูเจตนาว่าเราจะโพสต์เพื่ออะไร
ครับ
ถ้าเราต้องการความกระจ่างแจ้ง เราควรจะรู้ว่าความยาวที่ควรจะโพสต์ประมาณไหนอย่างไร
ครับ
นะครับเหมือนการตัดต่อหนังอะค่ะ
ครับ
ถ้าเราอยากให้คนร้องไห้แต่อยากให้คนตกใจเนี่ยคนตัดต่อเนี่ยเขาจะนั่ง กลัวละโอเค ตัด ยังไม่ร้องถ้าอย่างนี้คนดูน้ำตายังไม่ซึมอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอ่ะน่าจะซึมละ
เนาะมันก็เหมือนกับบิ้วอารมณ์ได้ระดับหนึ่ง
ใช่ไหมครับ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่าอะไรเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรซ่อนเร้นเราควรจะรู้ว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมา เอาในสภาเลยเนี่ยนะครับ เมื่อมีการนำเสนอคลิปอันหนึ่ง
ครับ
ที่มองดูเหมือนกับว่ามีคนคนหนึ่งทำร้ายคนอีกคนหนึ่ง
ครับ
ปรากฏคนคนนั้นเขาสู้ด้วยคลิปที่ยาวกว่านั้น
อ่า
ก็คือให้เห็นว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น จึงมาเกิดไอ้ท่อนกลาง
ครับ
แล้วหลังจากท่อนกลางที่เกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพอดูคลิปยาวอันนั้นเนี่ยนะคะความคิดเห็นของคนดูคลิปยาวเนี่ยต่างจากคนดูท่อนกลาง
คลิปสั้นเลยใช่
ใช่ไหมคะงั้นตรงนี้เนี่ยถ้าพี่วิจารณ์อันนี้พี่ไม่วิจารณ์
ครับ
เพราะอันแรก พี่ว่าคลิปสั้นเกินไปที่พี่จะพูดอะไรทั้งสิ้นนะคะข้อสองถึงคลิปยาวกว่านี้มันก็ต้องดูเจตนาของคนที่โพสต์ด้วย
ครับ อ่าฮะ
ว่าโพสต์อย่างตรงไปตรงมาหรือโพสต์เพื่อที่จะได้ความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตัวเองต้องการอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
อ่า ซึ่งอาจารย์ก็แนะนำบ่อยแหละว่าเวลาจะเห็นโพสต์อะไรสั้นยาวอย่างเงี้ยดูเหตุผลก่อนแล้วหลายครั้งที่เราคุยกันก็โพสต์แบบนี้ที่ไรคนโพสต์จะโดนด่ามากกว่าได้รับการช่วยเหลือด้วยซ้ำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็โพสต์ด้วยความจริงใจ
ครับ
ว่าเราต้องการนำเสนออะไร อย่าตัดต่อมาเพียงเพื่อให้เรานั้นเนี่ย ได้พวก
ครับ
แล้วไม่ใช่เป็นความจริง
เนาะอ่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีหลายเรื่องนะครับคุณผู้ชมก็นิดนึงว่าถ้าอยากถามคำถามอาจารย์หรืออยากแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อสักครู่เดียวครับ